มาต่อกันที่เรื่องราวของโรงเรียนแจ้งวิทยากันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของน้องๆนะคะเขาเปิดเวทีให้หนูน้อยเนี่ยได้มาทำกิจกรรมกันค่ะส่งเสริมให้น้องๆตัวเล็กๆแบบนี้ได้มีความกล้าแสดงความสามารถนะคะแล้วก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคุณครูแล้วก็เด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองด้วยค่ะโดยที่หอประชุมโรงเรียนแจ้งวิทยาสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะโรงเรียนเขาไปเปิดเวทีให้เด็กๆทำกิจกรรมอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเน้นเป็นเด็กๆเล็กๆระดับอนุบาลอนุบาลหนึ่งที่มีอายุตั้งแต่ สี่ถึงห้า ขวบนะคะเปิดเวทีให้น้องๆเนี่ยได้มาเป่าเมโลเดียนกันนะคะเป็นน้องๆชั้นอนุบาลสามจำนวนยี่สิบคนค่ะซึ่งเขามีการเรียนการสอนเมโลเดียนนะคะเรียนสอนเสร็จเรียบร้อยเป่าได้ก็มาเป่าให้ผู้ปกครองเนี่ยได้รับชมรับฟังกันค่ะซึ่งเขาบอกว่าการใช้ดนตรีเนี่ยนะคะเป็นสื่อให้เด็กเนี่ยได้มีการเต้นรำมีการเคลื่อนไหวแสดงประกอบจังหวะเนี่ยนะคะให้เหมาะสมกับวัยได้แสดงท่าทางตามจินตนาการของตัวเองค่ะทำให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือความสุขที่เด็กๆน้องๆจะได้รับนะคะเพราะว่าน้องๆก็จะไม่เครียดแล้วพอมาได้แสดงออกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะผู้ปกครองมาดูก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีกับน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองรวมไปถึงโรงเรียนด้วยนะคะผู้ปกครองก็มีความเชื่อมั่นในตัวโรงเรียนเองด้วยค่ะ ซึ่งก็เห็นแล้วนะคะว่าเด็กๆน้องๆเนี่ยแสดงความสามารถกันนอกจากนั้นยังมีการแสดงอื่นๆอีกมากมายนะคะนี่มีการเต้นรำกันน้องๆทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่งตัวสวยงามน่ารักทีเดียวละค่ะก็มาร่วมแสดงความสามารถกันเป็นจำนวนมากนะคะบรรยากาศเนี่ยสนุกเพลิดเพลินกันเลยละค่ะทั้ง คนแสดงแล้วก็ทั้งผู้ชมก็มีความสุขไปตามๆกันเลยค่ะ